วกกันมากกว่า ถ้าชอบบวกก็ต้องเล่น
อืม
sup tank เราทั้งนั้นแหละ
อืม
ก็รอดูเนี่ย คนก็รอหยิบอลิต้าได้เลยโอ้มันหยิบวัวไปแล้ว
นี่ไง
ถ้างั้นเราก็ต้องเริ่ม save แล้วล่ะ <laughs> ตอนนี้ คิดว่าเอาอยัางไงดีครับ
ก็เล่นบัมสู้ไปเลยครับทั้งนั้นแหละก็เอาวัวมา
ข้างบน
ไม่พี่พิกแรกนี่เอาอะไรเนี่ย
แล้วเล่นบวก
ข้างบนคือใครอ่ะ
มิดมินเอากากัสเหมือนเดิมกากัสอะ
ผมนี่แหละ
แล้วคนสอง
ป่าจะเล่นอะไรก็เล่นเลยครับป่าจะเล่นวูคองนะก็ลองเล่นดูดิเออ
ได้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 
ยังไงกากัสก็ต้องเอามาก่อนมันเฟกได้ offlane มีกากัสป่ะเนี่ย
มีครับมี
แล้วกลางมีตัวอะไรแรกบ้างอะ
กลาง
ผมมีโอเลน่า
ชิบหาย
กลางเขาบอกว่ากลาง
เอยเอาอาลี ผมว่าอาลีอาลีตรงนี้อาลี
ถ้าท็อป
โอเค
ก่อนเฟอาลีอ่ะ
เฟกเฟกกับอาริ
คือ
เปลี่ยน
มีทุกตัวครับผมมีทุกตัวเลยครับ
เขาเอามิดฟอร์จูนมา
ออนเลียนโซว่ะ
เหมือนเดิมเหมือนมิดฟอร์ก็ต้อง
support อะไรดี
ใครใครสะไหม
เล่นบัมครับเล่นบัม support อะบัมไคสะบัมจินเล่นได้หมดอะ
อืม
มั่นใจตัวอะไรก็เล่นไป
ผมว่าจิน
ใครสะใครสะ
อืมไคสะก็ดี
กับไคสาและสองตัวแล้วแต่
ตอนยืนเลนกับมิดฟอร์อย่าไปยืนกันหลัง creep อะยืนซ้ายขวากันเลยแบบนัดทางซ้ายและทางขวากันเลย ถ้ามันโยกมาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยเราแค่เก็บ creep อะ
โอเคครับ
พยายามเคลียร์ได้อะบัมก็รอแค่ skill หนึ่งตอดตอดอะ วิ่งวนป่าวาดอันหนึงไว้ตรงพุ่มก็ดีนะพุ่มบนน่ะ
คือ
หมู่
ได้
โอ้ท็อปอีกวะเนี่ย
เออแป๊บถ้ามันจะเล่นมู่อย่าเพิ่งเอาอารีมานะ
มู่ jungle
เออ เน็ตหลุดว่ะ
เอาอะไรมาดี
มาละมาละ
มีดาเลียสแลกกันมั้ยเนี่ย
เป็นจังเกิล
มีดาเลียส
เออเล่นดาเลียสได้นะ
เอาดาเลียสเหรอ
อืมใช่
ดาเลียได้ดาเลียกดนะตัดยับเลยนะดาเลียดาเลียมา
ดาเลีย ดาเลีย
คิงโอเค
ดาเลียมันฟิตเล่นนะครับได้
ไม่ใช่ผมครับ
อืมคิงมันกากัดไปแล้ว
เอา เอาสลับกันไม่ได้เหรอไม่มีตัวเหรอ
ไม่
ไม่เขากดตัวใครตัวมันแล้ว
ลงล็อก
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคใช่ใช่ใช่
เออ
เฮ้ยลิงไฟว่ะเอาวะ โอเคครับปิดไมค์ได้เลยเล่น
ไม่เป็นไรดีกว่า
ปิดไหมค์ครับปิดไหมค์
ปิดไมค์ผมอ่ะ
ใช่ใช่
ปิดไม่ได้ไม่ได้พูดด้วย
อันนี้คือเพื่อสุขภาพจิตหรือแบบ อะไร
ไม่คือปิดไมค์คือเต๋าเขาจะคอกับนี่ไงเฟิร์น
อ๋อโอเค
เราไม่เกี่ยว
เราก็ไม่ต้องฟังเขาไง
ใช่
อ๋อ
โอเคจบโฟกัสเกมแล้ว
เลิกเหมือนเดิมนะแต่น่าจะจบไวหน่อย แต่ผมน่าจะไม่แช่ มูมูจบป่าช้าผมอยู่ละ
โอเค ได้
มูน่าจะฟาร์มบูไปเลสนะ
อืมเขาต้องเอาบุยแต่เขาไปใช้มานา
ใช่
ระวังเอาหน้าไปกระแทกกันพุ่ม
อืมต้นเกมผมพลาดเองแหละเอาใหม่เอาใหม่ไม่เป็นไรเรามาใหม่
ตาย ตัวแอลอ่ะ
ไอ้ซับนำเลย
ไปว่า เฮ้ยเหี้ยเอ้ยเดินติด
มันมามันมามา
ระวังนะบน
จะวอร์ดตรงนี้อะ เดี๋ยวผมวอร์ด
ว่านะ
โบ๊ะเข้าไปหนึ่งที
บูให้
ระวังระวังระวังนะลิน
ปั๊มระวังนะ
หัวไม่ถึง
เฮ้ย
หัวไม่ถึง
ไม่เป็นไรมันอยู่บูมันอยู่บูมันอยู่บู
โอ้โห skill เอา skill สองมาทำไมวะเนี่ยโอเค
อ้าวไม่อัพไม่อัพหนึ่งก่อนเหรอ
โทษเลยโทษเลย
ต้องมาตีสแกน
อืมผมก็ไป เล่นดีกว่าเดี๋ยวกูตาย เริ่มบูอยู่แล้วล่ะอืม
ได้ได้
ไม่น่า ไม่น่าไม่น่าจะผิดพลาดอะไร
เอ้ยบัมเข้าไปทำไม
ไม่ได้เข้า
บนพยายามอย่าเพิ่งเสียสเปลนะต้นเกมเอ้ย
โอเค
ไม่ไหวแล้วน่ะ
ไปถอยมา
โทษเลยโทษเลย
ขอโทษทีขอโทษที
ถอยมาถอยมาเอาเลียนขึ้นไม่ขึ้นละ
ผม skill สองไม่ส่ง skill สองไม่โดน
เรื่องอะไรเรื่องหมดแล้ว เทรดอะกูปะล่ะเทรดอะกูปะล่ะเอาเลียนเทรดอะกูปะล่ะ
โอ้โหผมพลาดว่ะ skill สองไม่โดน
นี่อัพ skill 7แล้วแหละที่ไม่ได้อัพ3มา
มาช่วยผมกับปูได้เปล่า กากัสกากัสมันมาหมดแล้ว
ได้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  ไป
หาย
ไม่เป็นไร
ไปไปอยู่ไป
จ้า
ปล่อยเลยปล่อยเลยมันมาหมดแล้วมาหมดแล้ว
อยู่ไปอยู่
เขามาหมดแล้วเขามาหมดแล้ว
ไปเอาล่างเลย
ปูล่างปูล่าง
ทำไมมันดูเป็นคลิป
เอเลนก่อนก็ได้ บนระวังนะป่าเขาจบบนนะ
ดาเลียส ดาเลียสเดินมาหน่อยดิดาเลียสเดินมาหน่อยดิเฮ้ยไปทางนู้นดิไปทางนู้น
บนระวัง
โอ้โทษ
ไม่เป็นไรครับ
มูอยู่
กูโคตรจะสมัยคมอยู่แล้วเลยตีไปตีเอามือตีเล่นๆไปเลย
หาย หายคู่
ออเลียนหายนะระวังนะ
เพิ่งไฟบน safe safe ก่อนครับใจเย็น
ได้ครับได้
มี vision กลางแม่น้ำ
โอ้ย เสียวเว้ยโอ้โห แบบเนี้ย
บนหายบนหาย
ก่อนจะเกิดละ
ไม่โดน ถูกแล้วมาดิ
โดนควิดคิวอะ แม่งเอ้ย
ตีคลิปเลยบนอย่าไปกลัวมีบัมอยู่บัม
มันยืนค้ำคีแบบนี้มันยากว่ะ
ก็ได้คลิปนะ
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยเอาเลียนหายนั่นไงโอ้โหโคตรเร็วเลย
ผมได้เลสผมจะขึ้นไปบนนะ
ถอยไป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 ทันปะ
เฮ้ยเนี่ยมันเดินลงมาฮัลโหล
เอาเลียนมันเร็วเร็วจัดเลยวะ
กากัสกากัสเห็นไหมเดินลงมาแล้ว
รับมันดิรับมันตรงนี้
มาดิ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 
รับมันตรงนี้
พอพอครับพอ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 
โอ้ ย อุ้ยจะแฟดอยู่แล้ว
บนระวังนะ
อืม
บน ไปหวานมังกรหน่อยดิสักคนหนึ่ง
ไอ้เชี่ยชนขีบ ผมกลับนะผมกลับนะไอ้เชี่ยมังกรจะเกิดฮัลโหล มังกรจะเกิด5 วิ มีใครไปบอดได้ไหม
โห โอ้โห
ไม่ได้เบะ
ไม่ตาย
บนโดนได้
เอ้ย ส่งเสียงหน่อยก็ได้ ว่าโดนอะไรอ่ะ
ใช่ใช่
โอเค
ได้ก็จะเงียบเลย
ข้างบนเลยอะทำอะไรไม่ได้เลยจริงๆขอโทษ
เอ้ยใจเย็นนะโดนปิดนะลิง ลิงคุณเข้าไปงั้นมันทุกทางเลย
ผมมีอติผมมีอติ
โอ้โหมีอันติก็ไม่รอด
ไม่เป็นไรไม่จ่ายไม่ได้จ่าย มังกรอะไรมังกรไฟ
นี่เราไม่ได้โซนเลยนะเนี่ย
คุมโซนหมดเลย
ไม่จริงๆต้องไปหวาดอะไม่มีใครไปหวาดแต่แรก
มัน โดนกดเลนไง
เลยโซนไม่ได้
มันต้อง ไม่มันต้องคิดตั้งแต่40
มันโดนกดเลนไง
วิแล้ว
มันแพ้เลยแล้วอ่ะ
มันโดนกดเลนยับเลยอะแบบติดป้อมแล้วอะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งต้นเกมอยู่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวทำค่อยเล่นไป
กูล่างหน่อยกูล่างหน่อย
รอก่อน
กูล่างหน่อย
ได้ครับพี่ผมกำลังไปครับผม
หาย
ดื้อ
กลับบ้านไม่ฟจูนกลับบ้านนะ
พี่ให้เหรอขอบคุณครับ
พอเลย
เอ้ยเอาเรียนไปบนน่าจะบนแหละเออไม่ไปว่ะ ไม่ไปเหรอไม่ไปเหรอ เอาเรียนไปจะไปจริงกูดูอะไรแล้วแหละ
หึมาแล้วเหรอ
เอาได้ปะ
โอ้โห
นี่ไงมัน
ออเล ออ
เอาเลยเอาเลย
กำลังไปกำลังไปจะวิ่งช้ากว่ามัน
เล่นโซนข้างบน
โอเคเสียแฟดแล้ว
เยอะเลย
เอ้ยมันจะเข้า
โดนได้ป้อมมันอ่ะโดนได้ป้อมมันอ่ะ
ผมรอแล้วนะผมเคลียร์กลางให้นะ
มามามา มามามาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไป
โหตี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 
โอ้ ย
มูมูมาว่ะ
DC มันสิตี DC มันสิโอ้โห
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายกลับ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 ไม่ตายไม่ตายกลับเลย
คุณดูสิ
กลับเลยกลับเลย
กลับเลยครับ
เขามารอลิฟต์ละ
แล้วทำไมวัวเขาเลือดเหลือเท่านั้นนะถ้าคุณตี ADC กัน
โลหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมล็อกต่อ ADC เลยนะ
ทันไหมวะ บู๊ มันโดน3ตัวเลยพี่ skill ผมอะเมื่อกี้
อืม
มันก็ได้แค่นั้นไง
รีพาร์ทรีพาร์ท
ไปดีกำลังไปกำลังไปรีพาร์ทลิง
เห็นแล้วครับใจเย็น ไปไม่ได้อะเพื่อนไม่มา
นี่ไงผมมาแล้ว
ซับไปริบหาเลยก็ได้
เฮ้ยต้องเข้าแล้ว
ไป
ชนมันโอ้โห
รอซ้อน
โอโม่โอโม่
ชนมันยังได้อีกนะ
ไม่มีอันตินะไม่มีเลย
สวย โอ้โหเดี๋ยว
ผมถอยแล้วนะผมออกแล้วนะ
ถอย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 เอดีซีมันไป
ออกเช่นกันครับ
โลว่า
ไม่อยู่เหมือนกันครับ อยู่ไม่ได้แล้ว
มาหมด บนดันบนดันบนดัน
ADC มาเมื่อกี้
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร
บนดันบนดันบนดัน
แต่มัน
มันมาแล้วจะดันไงวะ
มิดฟอร์ขึ้นข้างบน
ถอยถอยใครสาถอย
คิดช้าไปอะ
โอ้โหคิดช้าเกินไปอะไรอะกิฟดูถ้าเกิดว่าผม
ไม่เถียง
ใจเย็น
เดินไปเมื่อ
ครับ
ใจเย็น
กี้
ไม่เถียงครับฮัลโหลไม่เถียงครับ
ครับใจเย็นใจเย็น
มีวอร์ดตรงนั้นอ่ะนี่มีสแกนนะ
ใจเย็น
ไม่เถียงกันในเกมครับผม
ไม่ต้องพูดอะไรกันนะแค่บอกไม่ต้องแบบอันนั้นอะ
เถียงไม่ได้เว้ยเฮียกูไม่ตาย ตีไม่ตายวะ
ล่างล่าง
เดี๋ยวมันจะมาเปิดรีพาร์ทกลางนะรอเลย แยกคนนึงก็พอข้างบนอ่ะ
อืม
ผู้ล่างอยู่ข้างบน
ถ้าอยู่กลางก็ได้สองคนนั้นอ่ะผมเล่นบนเอง
กลางแม่น้ำ
มัน
โอ้โหตอนนี้จะไม่ได้เล่นแล้ว
ADC มัน ADC มันเอา
เฮ้ยก็เกิน
มันจะเอามาป้อมวะ
ก็เกินก็เกินเอาเลี่ยน โอ้ยเหี้ยเจ็บตายปะน่ะไม่ตายว่ะโอ้โห
ออกมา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 
อันติอัพคอป้อมขนาดนั้น ถอยเลยถอยเลยไม่ไหวก็ถอย ถ้าไหวก็ตามสบายครับ มันไม่ได้ใช้แฟลชด้วยนะ ใจมันแข็งจริงเว้ย
ล่างรอดปะเนี่ย
ไม่รอด
กลางผมต้องปล่อยวะโดนได้
ตาย ตุ๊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  โอ้มันมาเคลียร์คลิปบนอีก
เคลียร์เคลียร์ล่างเคลียร์ล่างเดี๋ยวมันจะเอาป้อมคืน
ป่าอยู่บนนะป่าอยู่บน
ครับครับรอดูรอดูอยู่
อยู่ข้างบน
มังกรจะเกิด
อยู่บนหมดเลยว่ะ
มังกรจะเกิดไง
เอออ่ะใช่เหรอนึกว่าตอนไหน
เอ้ยดักนาซัดได้ถ้างั้นนะดักนาซัดไปดักนาซัดเลยถ้างั้นนะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ย10 วิ
ทันไหมไม่ทันแล้ว
ไปทันแล้ว
ไม่จะโอ้โหถ้าคุณจะคิดจะไม่โซนขนาดนี้ก็เออไปดักเขาเถอะ มันไม่ทันแล้วคุณวิ่งมาตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วคุณอยู่ล่างกันหมดไปเอาดาฟัสเลย
นาซัดมานาซัดมา
โอ้โหบอมมากลางก็เรียบร้อย
อีกด้านกลาง
ไม่ผมกันเองผมกันเองผมวิ่งได้
พี่เคกินก่อนนะ
เอาไหม
โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย
ทุกคนใจเย็นก่อนต้องมีสติครับ
โอ้มันไปแล้วมันไปแล้ว
อย่าเพิ่งล็อกเรื่องนะ ใจเย็นใจเย็น ผมคิดอะไรไม่ออกอย่าเพิ่งอันนี้กันใส่กัน
เอากลาง
ผมเย็นสุดแล้วนะพี่ผมบอกผมเย็นสุดๆ
ลงล่าง
มามันมาล่างมันมาล่าง
แล้ว
ดาเลียสดาเลียสดาเลียส
กิบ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 
โดนปิดถอยถอย
ได้
ไม่ทันแล้ว
ได้แหละถอยได้แหละมันป้อมนอกโดนได้ก็อีกเรื่องนึง
กำลังไปได้
โอ้โหมันมาขนาดนี้
เสียสเปลผมนะ
ฟาด
โอ้โห
รอด
เรียกได้ว่าหมดบ้านหมดเมือง
โดนสตอมหนักมากเลยอะ
เอ้ยเข้ามาทำไมอ่ะใจเย็น เข้าไปโดนปิดเปล่าๆลาก่อนครับผมก็ไม่รู้จะช่วยอะไรคุณ
ไม่อย่าเวลาเล่นอย่าเพิ่งนอกเรื่องอ่ะอย่างที่ต่อพูดต้องใจเย็นคิดอะไรไม่ออก
ไม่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 
มันเสียสมาธิ
คือไอ้ขิงไม่ต้องพูด
มัน
ไม่เป็นไรครับค่อยคุย
ไม่ขิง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 อ่ะไม่ต้องพูดว่าคนอื่นน่ะทำอะไรผิด
กันจบเกมก็ได้
ไม่ต้องไปตอกย้ำแบบเออคุณเข้าไปทำอะไรแบบนี้ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเลยเงียบๆไว้
เราค่อยคุยหลังจบเกมก็ได้
ใช่
โทษครับ อ๋อนั่นคือนอกเรื่องใช่ไหม
อืม คือมันเป็นการตอกย้ำอ่ะ
อ่าเขายืนอยู่ตรงนั้นอะเขาเคลียร์วอร์ดนี่ละ
เขาจะเอาบาลอน
ยิงมัน
นาซัตไม่มีเทเลนะ
เขามี GA ดิเอาไม่ได้วะ
บาลอนน่าจะตายแล้วแหละจังหวะนี้
ไม่ก็คือเราก็ไปกันบาลอนไง
เฮ้ยไม่เอาอ่ะมันไม่เอาบาลอน
ออก 4-5
มันเอาแล้วแหละ
เลนมันพังหมดแล้วอะทำอะไรไม่ได้
โอ้โห
ไม่
โอ้ my god
เริ่มไม่ไหว
ออกอิน
โอ้ my god
เราต้องไฟข้างล่างแล้วเพราะว่านาซัตมันเสริมไม่ได้
อะไรครับเนี่ย
เติมไม่ได้
ไม่มีวอร์ดโดนเคลียร์หมดเลย
เติมไม่ได้พี่แต่ไฟเราไม่ได้อยู่ด้วยกันเลยอ่ะ
มันเปิดแล้วนะ
ไม่ถ้าไปอ4ผมเทเลลงไง
ก็เราไม่ได้อสี่อะครับขอโทษที
มันได้นะผมมีอันติอ่ะ ถ้าจะแย่งอ่ะแต่ไม่ทันแล้วล่ะไม่เป็นไร มันเล่นยาก
ตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยโดนชนแล้วเนี่ย
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย ดู skill หนี
อิ มูมูมึงต้องตายไม่ตายวะ
ไม่ตายอะ
เจมเมจจบไม่ลงแล้ว เกมตามจบไม่ลงหรอกวันช็อตไม่ตาย
นาซัตก็เกิดแล้ว
นี่แน่โอ้โหเฮียไม่เจ็บ
ครับ
ล่างล่างล่าง
อี
เขาเรียกไม่มีมานานั่นแหละ
ชน
ฮัลโหลล่างล่างป้อมไหนนะ
เออล่างล่าง
โอ้โห
ผมกำลังไปผมกำลังไปไอ้สองตัวเองสองตัวเองลึกแล้ว
กำลังไปครับ โอ้โหลึกแล้วลึกแล้วแต่ผมก็ไม่มี damage จะสู้เขาเหมือนกันครับ โลแล้วนะโลแล้ว
ตายแล้ว
น่าจะเรียบร้อย
อือ สดเหรอสดเหรอเราอะสดเหรอ สดเหรอ สดเหรอ เดี๋ยว นี่โชว์ไปหนึ่งที โชว์ไปหนึ่งทีเอ้าโยนใส่ใครวะน่ะ
หมดแล้ว
คือผมจะบอกขอพูดแบบนึง เวลาเล่น จริงๆมันไม่ต้องรีบไปตั้งแต่ต้นเกม มันจะทำให้ผมเล่นยากด้วยอ่ะมันจะไปแก๊งมันจะตัดสินใจยากว่าจะไปแก๊ง อย่างเงี้ยพอพลาดพอ
เล่นบนโดนกดยับเลยทำไมไม่เรียกป่ามาล่ะครับ
เนี่ย ต้นเกมก็โดนตั้งแต่แรกเสียชอบเสียอะไรง่ายๆเงี้ย
เลยบนไม่เรียกป่ามา ยอมให้ตัวเองโดนกด